โห มาเบิ่งหมู นกฮูกบักใหญ่เลยวะ ฮู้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  โอ้โห โอ้ย ขี้เกือบใส่หัววะ อู้
เปิดไหมเนี่ย
โอ้โห ตัวบักใหญ่เลยวะ เออ นกฮูกตัวบักใหญ่นี่ขี้เป๊กเลยวะ
มันจะเข้าเฮ้าส์เด้อ ระวังเด้อ
ขี้ตกเป๊ะเลย
ปล่อยมัน ปล่อยมันอยู่นี่แหละ
ไปแล้ว มันหาหม่อง ฟับ
มันจะเกาะหัวคนเลย
อุ้ย ตาลายวะ อุ้ย ตัวบักใหญ่เลย
เนาะ
มาดู จิรา ยังสวยเลย เปิดประตูไว้เหรอ
เฮ้ย กลัวอะไร
ไอ้กลัวน่ะ กลัวกูนี่
<laughs> เฮ้ย ตัวยังใหญ่เลยเนาะพี่ตุน
ตัวเท่านี้นะ
บินมาแล้ว เอ้ย
ตกใจหมดเว้ย
โอ้ มันหาทางออกไงนี่
เปิดประตูให้มันออกว่า
เออ สงสัยมันอยากมาเฮ็ดงานนำนั่นนี่
นายจะเลี้ยงลูกอะ เปิดประตูให้มันก่อน เดี๋ยวตัว
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็วิ่งเข้า
เออ
ไล่จับอีก
งั้นก็ปิดประตูตรงนั้นไว้นะ
เออ เดี๋ยวปิดประตูตรงนี้ก่อน ก็ปิดประตูไหน
หรือว่าจะคั่ว
ฮะ คั่ว โอ้ กฎหมาย โอ้โห
ปิดไฟเร็ว
ปิดไฟเร็ว
โอ้ย มัน
มันไม่หยุดนิ่งเนาะ โอ้ย ตาลายแล้วว่ะ โอ้ย ไฟ หลอดไฟแตกแล้วนาย ตัวใหญ่เลย
เขาแมว
ขั้ว
มันนกเค้าแมวนี่
ขั้ว นี่ถ้าเขาเราหลบคนนี้ไม่ได้รู้ด้วยนี่
โบย
กา กา กา
ฮะ ตัวยังใหญ่เลยอะ
กาเลย เฮ้ย เขาว่าทางประตูนี่
เกือบ 2 โลน่าจะได้เนาะพี่ตุ่นเนาะ ตัวหนึ่งเกือบ 2 โลไอ้นี่
ทางออกมีมันไม่ไป มานี่
เรียกมันดู เร็ว
บินในหอบแล้วนะ
พี่ตุ่นเดินตามถ่ายนะ โอ้ มะเขือ
เออ แตกแน่ว่ะหลอดไฟ
หลอดไฟแตก
ปล่อยนะ เดี๋ยวมันก็หาทางออกเองนะ
เปิดนี่ไป
เปิดนี่แล้วก็
หืม เออ
มันถึงม่วง อากาศมันม่วง
ถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึก นานๆ ทีได้เจอ แม่นบอกพี่เมา
เออ หล่อว่ะ
หล่อนะ ไม่รู้ ไป ทำงานเรา